จับแล้ว 3 โจ๋ประกบยิงหนุ่มปวช.รับเสียใจยิงผิดตัวขอโทษคนเจ็บสัญญาต่อไปจะตั้งใจเรียน จากกรณีนายอนุชิต สงวนนามสกุล หรือแคท อายุ 15 ปี นักศึกษาระดับชั้น ปวช. 0.1 ได้ชวนนายสุทธิรักษ์ สงวนนามสกุล หรือฟลุกอายุ 20 ปี เพื่อนรุ่นพี่ขี่จักรยานยนต์จากบ้านไปเอากุญแจบ้านกับแม่ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี ขณะที่กำลังขี่ผ่านหน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ได้ถูกชายขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามมาประกบก่อนคนนั่งตรงกลางจะใช้อาวุธปืนยิงนายอนุชิต โดนแก้มขวากระสุนฝังในลำคอทำให้นายสุทธิรักษ์ต้องพานายอนุชิตขี่รถหนีเข้าไปในโรงพยาบาล เหตุเกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่าเป็นเหตุยิงผิดตัวตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 21 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีดังกล่าวพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันพลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี พันตำรวจโทนิธิตรอดคลองตันรองผู้กำกับการสสสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทพิเชษฐ์ปักเคธาติสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีแถลงข่าวจับกุม3ผู้ต้องหา นายปรเมศ สงวนนามสกุล หรือมอดอายุ 21 ปีชาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีคนขี่รถจักรยานยนต์ นายเอ นามสมมุติ อายุ 17 ปีนักศึกษาปวช. 0.1 คนยิง นายบี นามสมมุติ อายุ 16 ปีนักเรียนชั้นหมู่ 4พร้อมของกลางอาวุธปืนปากกาไทยประดิษฐ์ 1 กระบอก อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์ 2 กระบอก และรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า NMAX สีดำขาวคันที่ใช้ก่อเหตุ พันตำรวจเอกพัฒนวงศ์เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้ลงตรวจพื้นที่เกิดเหตุพบว่ากล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลมะเร็ง ซึ่งมีกล้องวงจรปิดแค่จุดเดียวเป็นจุดเดียวกันกับที่ผู้บาดเจ็บได้พากันหลบหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือ ปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่บันทึกภาพ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสอบสวนพยานบุคคลจนทราบว่ากลุ่มดังกล่าวทะเลาะกันใน TikTok มีการท้าทายกันเช้าวันนี้จึงนำกำลังไปจับกุมนายมอด นายเอและนายบีพร้อมของกลางอาวุธปืนที่ได้ก่อเหตุและควบคุมตัวมาสอบสวน พันตำรวจโทนิธิตเปิดเผยว่าจากการสอบสวนทราบว่านายเอมือยิงให้การรับสารภาพว่าได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้บาดเจ็บจริง แต่ยิงผิดคนเพราะตั้งใจยิงนายสุทธิรักษ์คนขับ โดยนายเอล่าว่าตนเรียนอยู่ชั้น ปวช. 0.1 วิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีหลังเลิกเรียนก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพียงลำพัง พอขี่รถมาถึงบ้านหนองอีทุยหมู่ 4 ตำบลห้วยสามพาดอาจารย์ประจักษ์ศิลปาคมถูกนายสุทธิรักษ์เอามีดดาบไล่ฟันตนหลายครั้ง ซึ่งนอกจากตนแล้วยังมีคนอื่นๆในกลุ่มตนที่ถูกดักทำร้ายในลักษณะนี้อีกด้วย เป็นเหตุให้พวกตนต้องทำปืนปากกาเองและซื้อกระสุนปืน 0.38 ซุกซ่อนไว้ใต้เบาะรถเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว พันตำรวจโทนิธิกล่าวต่อว่าก่อนเกิดเหตุนายเอขี่รถจักรยานยนต์ไปทำบัตรประชาชนแต่รถเกิดยางรั่วที่ปั๊มเขตตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจึงโทรเรียกให้เพื่อนผู้หญิงนายมอดและนายบีมารับและหยิบเอาปืนปากกามาพก โดยให้เพื่อนผู้หญิงขี่รถยางรั่วคนเดียวส่วนรถอีกคันนายมอดเป็นคนขับนายเอนั่งตรงกลางส่วนนายบีนั่งซ้อนท้าย เพราะต้องขี่ผ่านหน้าวิทยาลัยของคู่อริพวกตนจึงต้องระมัดระวังตัวเมื่อขับมาถึงหน้าวิทยาลัยก็พบนายสุทธิรักษ์และนายอนุชิตขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี นายเอจำนายสุทธิรักษ์คนขับรถได้จึงให้นายมอดขี่รถไปประกบและถามว่าฟลุกหน้าติ่งไหมจากนั้นก็ยิงปืนใส่ทันทีพอยิงเสร็จก็รีบขี่รถหนีโดยไม่รู้ว่ากระสุนไปถูกนายอนุชิตกระทั่งมาโดนจับจึงได้รู้ว่ายิงผิดตัว พันตำรวจโทนิธิกล่าวอีกว่าหลังจากที่จับกุมผู้ก่อเหตุได้ตำรวจได้สอบสวนขยายผลพบปืนไทยประดิษฐ์ของนายมอด1กระบอกและนายบี1กระบอกจึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานและจะได้สอบสวนขยายผลเพื่อตรวจหาอาวุธปืนอีก เบื้องต้นได้แจ้งข้อหานายมอดนายเอและนายบีข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายเอกเล่าว่าอาวุธปืนตนทำเองส่วนกระสุน 0.38 ซื้อจากเพื่อนโดยจะเอาไว้ใต้เบาะรถเพื่อป้องกันตัวหลังทราบว่ายิงผิดตัวก็รู้สึกเสียใจเพราะตั้งใจยิงนายสุทธิรักษ์ แต่กระสุนถูกนายอนุชิตได้รับบาดเจ็บจึงอยากขอโทษผู้บาดเจ็บไม่ได้ตั้งใจยิงคนข้างหลังแต่ตนทราบมาว่านายอนุชิตก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับนายสุทธิรักษ์แต่ไม่เคยทำร้ายตนต่อไปจะตั้งใจเรียนเพราะสงสารพ่อแม่ พันตำรวจเอกพัฒนวงศ์กล่าวว่าฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและครูอาจารย์ในสถานศึกษา ให้ช่วยดูแลบุตรหลานและลูกศิษย์หากบุตรหลาน หรือลูกศิษย์มีพฤติกรรมส่อไปในทางสุ่มเสี่ยงไปทางทะเลาะวิวาทชกต่อยพกอาวุธมีดปืนเครื่องกระสุนให้แจ้งตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีเพื่อตำรวจจะได้เข้าไปป้องกันเหตุไว้ก่อนดีกว่าจะมาแก้ไขภายหลัง